คนที่เกิดเดือนกันยายนตั้งจิตอธิษฐานมาหนึ่งข้อสิ่งที่คิดคาดหวังคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จกันแน่บรมครูองค์ปู่อยากบอกและอยากเตือนอะไรก่อนจะรับฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นพานขูให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าฉันโชคดีปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดตั้งจิตนิ่งๆสิ่งที่คิดคาดหวังจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จกันแน่ การกล้าการตัดสินใจการกระตือรือร้นความต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็นและอยากประสบความสำเร็จ ลาภผล เรื่องทรัพย์เรื่องเงินที่อยู่อาศัยการเดินทางหรือลดลา ความมั่นคงในชีวิต คู่แท้ แคล้วคลาดปลอดภัยสรุปหน้าไพ่ กระตือรือร้นกล้าลุยกล้าสู้กล้าในการตัดสินใจมุ่งมั่นและตั้งใจความอยากได้อยากมี เรื่องทรัพย์เรื่องเงิน โชคลาภความมั่นคงในชีวิต มีโอกาสที่จะมีคู่แท้หรือใครที่คบกันอยู่มีโอกาสเป็นคู่แท้แก่กันหรือทำอะไรควบคู่ได้ทรัพย์ได้เงินเป็นคู่แคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณเครียดไม่ต้องเครียดสามารถจัดการและดูแลได้สำเร็จได้ดังแรงอธิษฐานจิต อยากฟื้นฟูในทิศทางที่ดีขึ้นช่วงนี้คนที่เกิดเดือนกันยายนให้ระแวดระวังเรื่องคอเลสเตอรอลไขมันนอนหลับพักผ่อนน้อยและลำไส้ในดวงชะตาทำบุญเรื่องหยอดตู้เหรียญต่อน้ำต่อไฟหมั่นสวดมนต์เติมบุญหนุนดวงชะตาให้ทานสิ่งที่คาดหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตาไพ่ดีมากๆไหนขอเสียงใครที่เกิดเดือนกันยายนช่วงนี้อยากได้อะไรอยากกระตือรือร้นเรื่องอะไรพิมพ์ใต้โพสต์ขอปู่ขอให้บรมครูองค์ปู่ช่วยเหลือให้ชีวิตตัวคุณแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งที่คิดคาดหวังดั่งแรงอธิษฐานจิตใครที่เกิดเดือนกันยายนบูชาสาริการิ้นทองวาจาเป็นทรัพย์กระดกลิ้นแล้วได้เงินพูดอะไรคนรักคนหลงพูดอะไรมีเสน่ห์จันว่านเรียกทรัพย์เรียกการเงินเรียกการค้าขายการติดต่อสื่อโซเชียลออนไลน์349ทำพิธีปลุกเสกแล้วหนุนดวงชะตาให้เข้ากับดวงคนเกิดเดือนกันยายนอาจารย์นุกก็เกิดเดือนกันยายนเห็นหน้าไพ่และใจฟูมากๆบูชาของมงคลเพื่อหนุนดวงชะตาให้เราเกิดทรัพย์เกิดความสำเร็จและเกิดความมั่นคงในชีวิตตัวคุณค่ะ